สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พันนิพาแววโคกสูงนะคะ ขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกค่ะ คลิปนี้พัชจะนำเสนอนะคะ ที่ดินสามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ ที่ดินถมหมดแล้วทั้งแปลงนะคะ ติดถนนคอนกรีตนิดนึงค่ะ เพราะว่าคอนกรีตจะสุดตรงเขตแนวที่ดินพอดีนะคะ อยู่ในหมู่บ้านหนองแจง ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย นครราชสีมานะคะ ไฟฟ้าต่อถึงแล้วนะคะ ห่างเสาไฟประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ คือสามารถดึงได้นะคะ ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ กฎหมายกำหนดที่ขยายเขตไฟฟ้าที่ฟรีที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ แต่ของเรา ห่างไฟฟ้าไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ห่างน้ำประปาก็เช่นกันนะคะ แปลงที่ดิน อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ติดถนนเชื่อมระหว่างบ้านหนองแจงไปบ้านดอนยาวนะคะแปลงที่ดินของเราไม่ได้อยู่ในซอยนะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักเชื่อมระหว่างหมู่บ้านค่ะ ราคายกแปลงนะคะ แปดแสนทั้งแปลงเลยค่ะ ไม่ต้องออกอะไรเพิ่มอีกนะคะ เหมารวมทั้งแปลงเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้รวมสองโฉนดนะคะ เป็นสามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดวาค่ะ โทรหาพัดนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า ห้า หก เก้า เก้า แปด นะคะ รับชมได้เลยค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ อ่า นี่ถนนคอนกรีตนะคะ อ่า นี่คือคอนกรีตเนาะ พอดีถมดินยังไม่นานมันก็เลย <laughs> ดินก็โดนถนนนิดหน่อยค่ะ ถนนคอนกรีตนะคะ อ่า ทีนี้แปลงที่ดินของเราหน้ากล้องอยู่ซ้ายมือนะคะ อ่า ถนน พอสุดคอนกรีตก็จะเป็นที่ของเรานะคะ ถนนกว้างค่ะ ก็คือถนนที่มองเห็นด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนลูกรังนะคะ ที่จะไปบ้านดอนยาวค่ะ เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านดอนยาวกับหมู่บ้านหนองแจง ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ หน้ากว้างมากติดถนนสองด้านนะคะ อ่าชมได้เลยค่ะ มีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะ มีหลักหมุดค่ะ แปลงของเรารวมสองโฉนดจะเป็นตัว L นิดหน่อยนะคะ โฉนดหลังจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า เชื่อมต่อกับแปลงใหญ่นะคะ แปลงใหญ่ของเราอยู่ที่ สองไร่นะคะ หนึ่งงานกว่านะคะ หนึ่งงานเก้าสิบสามวา ส่วนแปลงอีกแปลงหนึ่งโฉนดต่อนะคะ สามงานสี่สิบสี่วา รวมแล้วเป็นสามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ โทรหาพัดได้เลยค่ะ ยกแปลงนะคะ แปดแสนค่ะ ราคานี้พร้อมออกภาษีโอนให้ทุกอย่างนะคะ ถือเงินแปดแสนมาไม่ต้องออกอะไรเพิ่มเลยค่ะ แปลงที่ดินติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ อีกด้านหนึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ อ่าหน้ากล้องก็คือด้านทิศตะวันตกที่จะไปหมู่บ้านดอนยาวนะคะ อ่าแล้วก็ด้านขวามือของกล้องก็คือด้านทิศเหนือนะคะ พัดมองหันหน้าเข้าไปในแปลงที่ดินก็คือแปลงที่ดินของเราอยู่ด้านทิศใต้นะคะของถนนนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ อากาศดีมากเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ ปลูกผลไม้กินได้ ดอกไม้หรือว่าต้นไม้ที่เราไว้ประดับบ้านหรือว่าได้หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อที่กว้างมาก หน้ากว้างมากเลยค่ะ ตามแนวดินที่ถมนะคะ หน้ากล้องคือด้านทิศตะวันตกนะคะ มันจะมีถนนดินเข้าไปในแปลงข้างใน เรียบๆแปลงของเรานะคะ ที่มองเห็น เดี๋ยวนะคะ อากาศมันร้อนนะคะ ตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงเนาะ พัดอัดคลิปค่ะ ก็คือมองเห็นดินขาวๆ ซ้ายมือของกล้องนะคะ คืออีกโฉนดหนึ่งค่ะ สามงานสิบสี่ตารางวานะคะ เชื่อมกับแปลงใหญ่ สองไร่หนึ่งงานเก้าสิบสามวานะคะ รวมแล้วเป็นสามไร่หนึ่งงานสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ ถมแล้วทั้งหมดนะคะ มีหลักเขตที่ชัดเจน เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ ยกแปลง แปดแสน บาทค่ะ ยกทั้งแปลงนะคะ แปดแสน บาทค่ะ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ หรือ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า ห้า หก เก้า เก้า แปด นะคะ พนิภาแววโคกสูงค่ะ ขายงานตรงปกนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ อ่า จุดสุดของที่ดินเราจะฉีดสเปรย์สีแดง มีเสาฝังแนบหมดนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ อ่า ที่มองเห็นก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ของเราเป็นที่สวนนะคะ มองไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ พอสุดคอนกรีตก็คือเป็นแปลงที่ดินของเรานะคะ โครงการของหมู่บ้านนะคะ จะเทคอนกรีตเชื่อมระหว่างหนองแจงกับดอนยาวนะคะ อนุมัติแล้วค่ะ โทรมานะคะ ยกแปลงแปดแสนเองค่ะ เอกสารไม่ติดภาระใดๆนะคะ โฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ ที่ดินสวยมากค่ะ ดินดีด้วยค่ะ ท่านใดอยากอยู่อากาศชนบทนะคะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ เลี้ยงวัวได้ ปลูกผักกินได้ต้นไม้กินได้นะคะทำบ้านสวนได้เลยนะคะ กว้างมาก สุดแปลงที่ดินก็จะเป็นที่นานะคะ แปลงของเราก็จะเป็นที่สวนนะคะ อ่า ติดถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะคะ ระหว่างบ้านหนองแจงไปหมู่บ้านดอนยาวนะคะตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ แปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ นี่คือทิศเหนือเนาะ นี่คือชุมชนนะคะ อ่า ขึ้นคอนกรีตไปเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านเช่นกันค่ะ ของเราไม่ได้อยู่ในซอยนะคะ ของเราอยู่ติดเส้นหลักระหว่างหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ สามารถซื้อและปลูกบ้านทำร้านขายของได้ค่ะ เพราะว่าร้านขายของโชห่วยในชนบทนะคะ เส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านก็จะมีชาวบ้านนะคะ สัญจรหน้าเกษตรเขาก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็สามารถทำร้านค้าได้นะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า ห้า หก เก้า เก้า แปด นะคะ ราคายกแปลง แปดแสน ค่ะ โทรได้เลยนะคะ ที่สวยมากค่ะ ถมแล้วค่ะ หลักหมุดชัดเจนนะคะ แนวเขตชัดเจน ขายงานตรงปกนะคะ ทักมานะคะ คลิปนี้พัดขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ